สวัสดีครับ เพจ Saranrom Coin Fc นะครับ รับชมทางช่อง YouTube ก็ช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ คลิปนี้มาแกะกล่องนะครับ มาแกะกันแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ มีเหรียญส่งมาขายจากกรุงเทพนะครับ อ่าวันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มีเหรียญส่งมาจากคุณ คุณชมพูนุชนะครับ อ่าขออนุญาตนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลนะครับ คุณชมพูนุชจากกรุงเทพนะครับ มาแกะดูกันเลยนะครับทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ บางคนไม่มีเวลาดูคลิปยาวๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมผมจัดให้นะครับทำคลิปสั้นๆนะครับ ก็แกะกล่องเช็คเหรียญก็ต้องบันทึกคลิปไว้สักหน่อยนะครับอ่านี่เป็นเลขที่บัญชีแน่เลยนะครับ อ่าโอเคนะครับ มีเหรียญอ่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับ นี่นะครับอ่าไม่แน่ใจว่าชัดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับ ของคุณ ชมพูนุชนะครับ อ่านี่นะครับ ก็ชัดเจนนะครับ ไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับอ่าอันนี้เป็นเหรียญที่ส่งมานะครับ เป็นเหรียญที่ส่งมามีเหรียญ นิกเกิลสิบบาท อันนี้น่าจะเป็น ทั้งถุงเลยนะครับ อ่าเป็นเหรียญนิกเกิลสิบบาทนะครับ แล้วก็มีมีเหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับ ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับ คือ อ่าหลายๆคนยังสงสัยหลายๆคนยังยังไม่มั่นใจนะครับว่าเพจ Saranrom Coin Fc หรือว่าทางช่อง YouTube Saranrom Coin Channel เนี่ยรับซื้อจริงหรือเปล่านะครับ คนที่ เพิ่งเข้ามาดูหรือว่ามือใหม่อาจจะยังไม่ไม่ไม่มั่นใจนะครับ ไม่รู้ว่าซื้อจริงหรือเปล่า แต่ว่าหลายๆท่านนะครับที่ส่งมาขายส่วนใหญ่เขารู้นะครับเขารู้ว่าส่งมาแล้วได้ตังค์นะครับได้ได้เงินทุกรายนะครับ สั่งซื้อซื้อเหรียญจากผม โอนเงินมาก็ได้เหรียญแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่งเหรียญมาขายก็ได้เงินนะครับ อันนี้ไม่รู้เป็นกล่องที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ไม่ต่ำกว่า ร้อย สองร้อย กล่องแล้วนะครับ ตั้งแต่รับซื้อมาที่ส่งมาขายนะครับ มาดูเหรียญกันดีกว่า เป็นเหรียญอันนี้เป็นเหรียญเป็นเหรียญนิกเกิลนะครับ เป็นเหรียญนิกเกิลสิบบาท ครบเจ็ดสิบสองปีธนาคารออมสินนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ากี่เหรียญนะครับ อ่าผมไม่นับแล้วกันนะครับ ผมมารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับ ว่ามีเหรียญส่งมาขายได้จริงๆนะครับ อ่าเป็นเป็นเหรียญนิกเกิลวาระต่างๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเหรียญสองเหรียญส่งมาขายจะไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าเหรียญพวกเนี้ยไม่ใช่เหรียญตัวติดผลิตน้อยหรือว่าเหรียญ ราคาหลักร้อยหลักพันนะครับ ซื้อขายกันหลักสิบเท่านั้นเองนะครับ มีเหรียญสองเหรียญส่งมาขายไม่คุ้ม แต่ว่าถ้ามีเยอะๆแบบเนี้ยนะครับ อันนี้ประมาณน่าจะห้าสิบเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมค่อยนับอีกทีนึง ถ้ามีแบบเนี้ยส่งมาแบบเนี้ยจะคุ้มค่ากว่านะครับ ส่วนเรื่องราคาก็ต้องดูอีกครั้งหนึ่งว่าเหรียญที่เพื่อนๆส่งมาเป็นเหรียญวาระอะไรนะครับ เหรียญแต่วาระแต่ละวาระ ราคาไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าจำนวนการผลิตไม่เท่ากันนะครับ อันนี้คืออธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับ จะต้องดูวาระ ที่ผลิตออกมานะครับ แล้วก็จำนวนการผลิตด้วย แล้วก็ราคาในกลุ่มซื้อขายเขาซื้อขายกันเท่าไหร่นะครับ แต่ละแบบราคาไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ได้มาน่าจะห้าสิบเหรียญนะครับ แล้วก็ น้องเขาแจ้งมาว่ามีเหรียญ มีเหรียญครุฑนะครับ มีเหรียญ พญาครุฑสามสิบแปดเหรียญนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นเหรียญที่ได้มานะครับ พอดีไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ จะเดี๋ยวไลฟ์สดจะใช้เวลานานเกินไปนะครับ ทำเป็นคลิปให้มันให้มันกระชับดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญที่ได้มานะครับ ก็ใครที่มีเหรียญแบบที่ทางผมทำคลิปรับซื้อนะครับ หรือว่าทางผมประกาศรับซื้อหน้าเพจ อยากจะขายแบบ Fc ท่านนี้นะครับ ขั้นตอนง่ายๆ ถ่ายรูปเหรียญชัดๆ แจ้งจำนวนเหรียญมานะครับ สมมุติว่ามีเหรียญหนึ่งบาทครุฑแบบเนี้ยประมาณ ร้อย สองร้อย เหรียญนะครับ ก็ถ่ายรูปเหรียญหนึ่งบาทครุฑคร่าวๆ แล้วก็ส่งมาให้ผมทางข้อความเพจ หรือว่าส่งมาทาง ไลน์ก็ได้นะครับ ผมขึ้น ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้นะครับ เนี่ยถ่ายถ่ายรูปรวมๆมาแบบนี้แล้วก็แจ้งจำนวนมานะครับว่าผมมีเหรียญหนึ่งบาทครุฑร้อยเหรียญสองร้อยเหรียญนะครับ ก็มาตกลงราคากันนะครับอ่าโอเคนะครับ แล้วก็จะได้ส่งมาขายแบบแบบน้อง Fc ท่านนี้นะครับ จากกรุงเทพนะครับ อ่านี่นะครับ อันนี้ก็ น่าจะไม่ต่ำกว่า สองพัน บาทนะครับ ที่ส่งมาขายนะครับ เดี๋ยวผมต้องเช็คเหรียญแล้วก็เช็คจำนวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าโอเคนะครับ เพจ Saranrom Coin Fc เพจดูก่อนใช้ขายได้จริง แล้วก็ช่อง YouTube อ่า Saranrom Coin Channel รับซื้อจริงนะครับ ใครที่ยังไม่เคยสัมผัสลองศึกษาก่อนนะครับ แต่ละเพจแต่ละช่องไม่เหมือนกันนะครับ สไตล์การรับซื้อวิธีการรับซื้อ รับซื้อจริงหรือเปล่า หรือว่าทำคลิปหลอกให้ดูเอายอดวิวนะครับ ลองศึกษาแต่ละเพจดูนะครับ แล้วท่านจะเข้าใจ ท่านจะรู้ว่าเพจไหนที่รับซื้อจริงข้อมูลจริง ไม่ได้หลอกลวงนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ส่งมาขายนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปเช็คเหรียญแล้วก็โอนเงินให้กับ Fc ท่านนี้นะครับ คุณชมพูนุชส่งเหรียญมาขายจากกรุงเทพมหานครนะครับ อ่าโอเคนะครับ คลิปนี้สั้นๆ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ